ผู้ชายที่เจ้าเล่ห์ มักจะใช้ คำพูดที่อ่อนหวาน เป็นทางผ่าน ไปสู่ความใกล้ชิดทางกายหรือความสัมพันธ์ทางเพศ คนที่อยากได้คุณจริงๆ เขาจะอยากรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ ส่วนคนที่เจ้าเล่ห์เขาจะอยากได้สิ่งที่คุณมี ทั้งมรดกทรัพย์สินเงินทอง อ่านใจคนเจ้าเล่ห์ ผู้ชายเจ้าเล่ห์จะไม่มองความสัมพันธ์ แบบสองฝ่ายเท่ากัน แต่จะมองว่าฉันจะได้ผลประโยชน์อะไรจากเธอ เธอคุ้มตรงไหน เธอมีอะไรที่ให้ฉันได้ สิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งคนลักษณะแบบนี้จะสร้างบาดแผลในใจให้คุณมากกว่าความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน 4 กลุ่มใหญ่ มักอยู่กับนิสัยและแรงจูงใจของเขา สิ่งที่ผู้ชายเจ้าเล่ห์ต้องการจากผู้หญิงที่เขามองว่าเป็นเหยื่อ 1. ความได้เปรียบทางอารมณ์ Emotional power เป้าหมายของคนแบบนี้คือมีอำนาจเหนือใจคุณลักษณะ เขารู้สึกดีเมื่อคุณคิดถึง ง้อ ร้องไห้เพราะเขา เขาทดสอบเช่น หายไปดูว่าคุณจะทักเขาก่อนไหม เวลาเห็นคุณอ่อนไหว เขาจะกลับมาปลอบใจให้คุณติดกับดัก ติดใจเขาอีก สิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการความรู้สึกที่เหนือกว่า เพราะเขาเป็นคนที่มีอีโก้ การยืนยันอีโก้ว่าฉันมีอิทธิพลต่อใจเธอมาก จิตวิทยาเบื้องหลังคนแบบนี้มักมีความไม่มั่นคงในอารมณ์ เขาเรียก insecure จึงใช้การควบคุมอารมณ์ของคนอื่นเพื่อเติมเต็มอัตตาของตัวเอง ความสัมพันธ์ทางร่างกาย ก็เป็นการเร่งรัดฝ่ายหญิงเพื่อใช้เซ็กในการควบคุมเพศตรงข้าม ลักษณะเขาจะพูดว่ารักไวมาก และต้องการที่จะเร่งรัดความสัมพันธ์ แสดงความใส่ใจคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกปลอดภัย แต่หลังจากที่ได้ในสิ่งที่ต้องการจะเริ่มเปลี่ยนแปลงหรือห่างเหิน สิ่งที่เขาได้ความพึงพอใจชั่วคราว โดยไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกคุณ จิตวิทยาเบื้องหลังเขามองว่าความสัมพันธ์เป็นเกม เป็นผู้ล่า เป็นเรื่องของการชิงไหวชิงพริบ เป็นการเล่นเกมหมากรุกมากกว่าการสร้างความสัมพันธ์ทางด้านความรัก สิ่งที่ต้องการคือความตื่นเต้นไม่ใช่ความผูกพัน ผลประโยชน์หรือการเอื้อประโยชน์ material social gain เขาอาจจะมองว่าคุณมีคุณค่าเชิงผลประโยชน์ เช่น ฐานะการเงินเส้นสายภาพลักษณ์ ฐานะทางสังคม ภาพลักษณ์ดีไหม ลักษณะชอบพูดจาอ่อนหวานเมื่ออยากได้บางอย่าง ทำเป็นห่วงเป็นใยแท้จริง แฝงคำขอเช่น อยากให้ช่วยนิดหน่อยได้ไหม ตอนนี้เดือดร้อนเรื่องเงิน ช่วยแนะนำช่วยให้คำปรึกษาที ถ้าคุณพร้อมจะให้เขายืมเงิน เขาก็กระโจนเขาใส่ทันที มักชมคุณในสิ่งที่ ทำให้คุณเนี่ยเคลิ้ม ชมว่าคุณสวย เก่ง มีเสน่ห์ ฐานะรวย สิ่งที่เขาอยากได้คือความสะดวกสบาย ทรัพย์สินเงินทอง คนพวกนี้มักจะเป็นคนขี้เกียจ และชอบผู้หญิงที่ทำมาหากินเก่ง ชอบคนที่มีภาพลักษณ์ดูดี ชอบอยู่กับคนเก่ง เพราะกลัวว่าตัวเองจะลำบาก จิตวิทยาเบื้องหลัง เขามองคนเป็นทรัพยากรมากกว่าเป็นมนุษย์ เขาต้องการที่พักใจชั่วคราวหรือ emotional shelter shelter ก็คือกระท่อมในป่า กระท่อมกลางหิมะ ต้องการที่พักใจ เขาอาจจะผจญภัยในชีวิต แล้วก็มีบาดแผลในใจและมองคุณเป็นที่พักใจชั่วคราว บางคนเจ้าเล่ห์เพราะเขาเหงาและต้องการพลังบวกจากคุณ วงเล็บแค่ชั่วคราวเท่านั้น ลักษณะเขาจะเข้ามาตอนที่เขาลำบาก และพอเขา เข้มแข็งเขาก็จะหายไป เขาจะเข้ามาตอนที่เขาอยู่ในช่วงกำลังแย่ เพิ่งเลิกกับแฟน มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องงาน คุณจะรู้สึกเหมือนเขาต้องการคุณมาก แต่พอเขากลับมาดีขึ้น ฟื้นคืนสภาพ เขาจะค่อยๆห่างคุณไป สิ่งที่เขาได้การเยียวยาชั่วคราว โดยไม่ผูกพันจริงจัง จิตวิทยาเบื้องหลัง เขาใช้คุณเป็นแค่ยาชา เป็นยาสมานแผลใจเพื่อกลบช่องว่างในชีวิตตัวเอง สรุปภาพรวม ประเภทสิ่งที่เขาต้องการลักษณะสังเกตวิธีการรับมือกับคนแบบนี้ คุณควรจะหยุดตอบสนองการยั่วยุทางอารมณ์ และควรหยุดการยั่วยุในเรื่อง 18 บวก การใกล้ชิดแบบรวดเร็วจะทำให้คุณเสียเปรียบ อย่า spark อารมณ์หรือเร่งการสัมผัสใกล้ชิด ผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทอง สถานะทางด้านการเงินของคุณ คือสิ่งที่คนพวกนี้เข้าหา คุณควรสังเกตพฤติกรรม และไม่ควรจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเพื่อความปลอดภัย คนพวกนี้เขาเข้ามาหาคุณเพราะต้องการหาที่พักใจ ประโยคเตือนใจสำหรับคนผู้หญิง คนที่อยากได้คุณจริงจะอยากรู้จักตัวตนของคุณ ส่วนคนเจ้าเล่ห์จะอยากได้สิ่งที่คุณมี ให้จำไว้ให้ดี เพราะว่าผู้หญิงอะยังไงก็เสีย โบราณจีนเขาถึงบอกไงบอกว่าลูกชายอ่ะหายไป10 ปีกลับมาก็ยังเป็นคนเดิม ส่วนลูกสาวอ่ะหายตัวไปคืนนึงอ่ะกลับมาก็ไม่ใช่คนเดิมแล้ว ให้จำให้ดี คำคมเตือนสติผู้หญิงให้ทันเกมชายเจ้าเล่ห์ เตือนใจเรื่องความเจ้าเล่ห์หมวดที่1คนจริงใจไม่รีบ คนเจ้าเล่ห์เร่งเพราะกลัวคุณจะรู้ทันก่อนโกหกสำเร็จ เขาไม่อยากรู้จัก คุณ เขาอยากรู้จุดอ่อนของคุณ คนเจ้าเล่ห์เขาไม่ได้อยากจะรู้จักคุณ เขาอยากจะรู้จักจุดอ่อนของคุณ เพราะจะเอาจุดอ่อนของคุณมาเล่นงานคุณ คำหวานไม่ใช่ปีกนางฟ้ามันคือเหยื่อล่อในเกมของคนไม่จริงใจ คนเจ้าเล่ห์ไม่ได้ชนะเพราะเขาฉลาดกว่า เขาชนะเพราะคุณใจอ่อนกว่า อย่าตีความพยายามของเขาเป็นความรัก ถ้ามันมากเกินเหตุในเวลาสั้นๆ หมวดที่2เตือนเรื่องสติและขอบเขต สติคือเกราะป้องกันที่สวยที่สุดของผู้หญิง การถอยหนึ่งก้าวไม่ได้แพ้แต่คือการป้องกันหัวใจที่มีค่า อย่าปล่อยให้ความเหงาเป็นเหตุผล ให้คนไม่ดีเข้ามาได้ ใจดีได้แต่ต้องมีขอบเขต ไม่ใช่เปิดประตูให้ทุกคนที่ยิ้มเก่ง ผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเอง จะไม่ตกหลุมคำพูดราคาถูก ถ้าเขาเห็นคุณค่าของเรา ก็แปลว่าเรามีคุณค่ามากพอจะให้เขาล่า ถ้าเขาเห็นคุณเป็นของเล่น ก็แสดงว่าเขาเห็นคุณน่ะ มีค่ามากพอที่จะไล่จับ ความรักที่แท้จริงอ่ะ ไม่ทำให้คุณต้องพิสูจน์ว่าคุณดีพอ การที่เขาไล่ล่าคุณก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความรัก แต่มันเป็นความเอาชนะหรือเป็นการตอบสนองจิตใต้สำนึกที่มีปมด้อยของเขา อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว ดีกว่าต้องอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวที่มีเขาอยู่ คนที่เหมาะกับเราจะไม่ทำให้เราต้องเดา เขาจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัย รักตัวเองให้มากพอ จนไม่มีใครใช้คำหวานมาหลอกเราได้อีก ผู้ชายเจ้าเล่ห์ก็มักจะ ทำให้ผู้หญิงเนี่ย ตกหลุมพราง โดยเขาจะใช้ วิธีการหลอกล่อในหลายแบบ ซึ่งคุณต้องระมัดระวังให้ดี